สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องภัคจิราการ์เด้นค่ะ น้อยนาเองค่ะ วันนี้น้อยนาจะพามาเปิดตู้บอนนะคะ พาเพื่อนๆชมบอนสีที่น้อยนาปลูกไว้เลี้ยงไว้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ บอนสีต้นไหนก็สามารถติดต่อมาตามช่องทางที่น้อยนาขึ้นไว้หน้าจอได้เลยค่ะ ไปดูกันค่ะ มาตู้แรกของน้อยนาเลยค่ะ บอนของน้อยนาส่วนมากก็จะเป็นบอนลูกไม้นะคะ สีสันต่างๆที่สวยงามค่ะ แต่ตู้นี้ก็จะมีบอนอับสรสวรรค์ด้วยนะคะ เพื่อนๆ บอนอับสรสวรรค์นะคะ ไม่ทราบชื่อพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่แน่ชัดค่ะ ผสมพันธุ์โดยคุณทวีนะคะ ประสิทธิ์ ผสมเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ตั้งชื่อจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ อยู่ในตับเบ็ดเตล็ดค่ะ ลักษณะความสูงก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะคะ ลักษณะใบก็คล้ายใบโพค่ะ เป็นไม้ เป็นไม้ป้ายนะคะ เพื่อนๆ ลูกไม้ของนิหนาตู้นี้นะคะ ก็จะเน้นเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็มาตู้ที่สองกันค่ะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้ มีนะคะ แล้วก็อันนี้หลวงราชเสน่หาค่ะ ตู้นี้ก็จะมีลูกไม้สีเขียวด้วยนะคะ ลูกไม้สีเขียวมีองคุลีมานค่ะ มีเกาะเกตนะคะ มีธาตุบางแก้ว มีสีมหาโพธิ์ แล้วก็มีเทพหูยานด้วยค่ะ ยอดมงกุฎก็มีนะคะ นี่ค่ะนะคะ หลวงราชเสน่หาต้นนี้นะคะ ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางกระถางห้านิ้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักตามที่ เอ่อ ทักมาที่เบอร์โทรที่น้อยหน่าลงไว้ให้ในนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้ค่ะนะคะ ก็ราคาพร้อมส่งนะคะ รวมส่ง สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะนะคะ ถ้าสนใจอ่ะตู้นี้ก็เป็นเมืองเพชรนะคะ ม่วงมงคลค่ะนะคะ เป็นบอนไม้ใบกลมนะคะ เป็นลูกไม้ใบกลมเนาะ เมืองเพชรนะคะ ใครที่ชอบสีขาว แล้วก็สีขาวเขียวนะคะ แล้วก็มีชายชลด้วยนะคะ ใครที่หลงรักหรือชื่นชอบไม้ใบกลมสีเขียวก็ต้องไม่พลาดเมืองเพชรค่ะนะคะ น้อยหน่าก็ปล่อยเหมือนกันนะคะ เมืองเพชรนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาตามช่องทางที่น้อยหน่าให้ไว้ได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็มี แล้วก็มีนพเก้าด้วยนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ก็รอที่จะผ่าหัวนะคะ นี่ค่ะ ม่วงมงคลนะคะ อันนี้ก็ปล่อยอยู่ที่นะคะ สองร้อยบาทนะคะ รวมส่ง รวมส่งกันไปเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ฟอร์มกอใหญ่ๆ ทรงสวยๆแบบนี้นะคะ กระถางห้านิ้วค่ะ นี่เลย ใครที่ชื่นชอบไม้ใบกลม สีเขียวๆขาวๆแบบนี้ เมืองเพชรก็ต้องไม่พลาดนะคะ ที่จะเก็บสะสมไว้นะคะ กระถางห้านิ้วเหมือนกันค่ะนะคะ ก็สองร้อยบาทรวมส่งเช่นกันค่ะนะคะ อืม ทักมาได้เลยถ้าใครสนใจค่ะ อันนี้นะคะสองต้นนี้สองร้อยค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะหมื่นหารน้อยหนาซื้อมาในนามหมื่นหารนะคะแล้วน้อยหนาก็เอามาผ่าหัวค่ะนะคะเนาะก็หมื่นหารกับเอ่อศรีสะเกษคล้ายๆกันแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งต้นค่ะเป็นบอนกาบนะคะ บอนลูกไม้ลูกไม้บอนกาบสิใช่ไหม <laughs> นะคะพูดไปก็ผิดเพี้ยนไปต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะคะนี่ค่ะนะคะบอนกาบนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สองร้อยห้าสิบกระถางนี้สามต้นนะคะ นี่ค่ะ เกาะเกตค่ะนะคะอยู่นอกตู้แล้วนะคะก็จะใกล้จะผ่าหัวเขาแล้วค่ะนะคะใกล้จะผ่าหัวเขาแล้วเนาะสำหรับเกาะเกตนะคะอันนี้เราก็จะมีไทยนิยมด้วยนะคะมีไทยนิยมแล้วก็ หนุมานอมพับพาค่ะนะคะที่เลี้ยงข้างนอกแบบนี้นะคะก็คือรอผ่าหัวอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> นะคะเอามาเลี้ยงข้างนอกตู้แบบนี้นะคะรอที่จะผ่าหัวขยายพันธุ์เขาค่ะนะคะถ้าใครชื่นชอบก็สามารถนะคะ จองล่วงหน้ากันได้เลยค่ะนะคะยินดีนะคะยินดีอันนี้ก็อีกหนึ่งตู้นะคะก็เป็นพัน นะคะแต่วันนี้น้อยหน่าจะให้มาดูนะศิลาหุ้มทองหน้าแดงๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะสองต้นนี้น้อยหน่าก็ขายนะอ่าก็ขายนะคะถ้าสนใจนะคะก็ทักมาได้เลยค่ะนะคะ ราคาพูดคุยกันหลังไมค์ได้เลย <laughs> นะคะราคาพูดคุยกันหลังไมค์ได้เลยค่ะแล้วก็มียังมีอีกหลายสายพันธุ์นะคะเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวครั้งต่อไปจะมาเจาะบอน ตู้นี้กันแบบละเอียดว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะนี่ค่ะอ่ะเนาะ ศิลาหุ้มทองสามใบนะคะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งกันไปเลยค่ะศิลาหุ้มทองอันนี้ก็หน้าสวยนะคะหน้าแดงนะคะสามใบนะคะกระถาง อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะเพื่อนๆสำหรับศิลาหุ้มทองหน้าแดงๆแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็อันนี้สองใบหน้าสวยแบบนี้เหมือนกันสองร้อยห้าสิบ สองใบนะคะกระถาง
อยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะวันนี้ก็น้อยหน่าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ